ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กองทัพอากาศทั้ง สิบ ประเทศ ได้เสริมสร้างความสัมพันธ์และร่วมมือกัน ทั้งทางด้านการศึกษา ด้านบรรเทาสาธารณภัย และการสาธิตการฝึกให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และการบรรเทาภัยพิบัติของกองทัพอากาศอาเซียน อีกทั้งยังมีการเดินทางมาพบปะเยี่ยมเยือน เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างกองทัพอากาศมิตรประเทศ ก่อนการประชุมผู้บัญชาการทหารอากาศอาเซียนจะเกิดขึ้น จากความร่วมมือด้านการศึกษา จึงทำให้เกิดโครงการแลกเปลี่ยนนายทหารนักเรียน และจัดการสัมมนาระหว่างประเทศอาเซียน เพื่อสร้างให้นายทหารนักเรียนมิตรประเทศ ที่เข้ารับการศึกษาในสถานศึกษา ศูนย์ภาษากรมยุทธศึกษาทหารอากาศ เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างมิตรประเทศ อีกทั้งยังได้ร่วมกันพัฒนามาตรฐานการปฏิบัติงาน ช่วยเหลือทางมนุษยธรรม และบรรเทาภัยพิบัติ เพื่อการประสานงานในการบรรเทาสาธารณภัย ร่วมกับการปฏิบัติในการรับมือเหตุฉุกเฉินของกองทัพอากาศอาเซียน ซึ่งได้เคยจัดสาธิตการฝึกให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย ด้วยเฮลิคอปเตอร์จากกองทัพอากาศบรูไน และกองทัพอากาศสิงคโปร์ รวมถึงการลำเลียงสิ่งของบรรเทาทุกข์ด้วย กองทัพอากาศอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศ แสดงให้เห็นถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ความไว้วางใจซึ่งกันและกัน และการเพิ่มขีดความสามารถของกองทัพอากาศในประเทศอาเซียน